เขาว่ากันว่า คนที่เรียนคณะนี้อ่ะ มีแต่ผู้ชายเท่านั้นที่เรียนกันไหว ถ้าผู้หญิงอย่างเราเข้าไปเรียนนะ มีหวัง ตายก่อนจบ
อะไรของน้องเนี่ย ที่เรียกพี่มา จะให้มาแนะนำคณะ หรือจะให้มานั่งดูน้องเพ้อกันเนี่ย
เอ้า ก็มันจริงไหมล่ะพี่ ก็คณะเนี้ยมีแต่ผู้ชายทั้งนั้นเลย แล้วผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างหนูเนี่ย จะเรียนไหวเหรอ
ไหวดิ อย่าเหมารวมว่าเรียนคณะนี้เราต้องใช้แรงเยอะนะ คณะเนี่ยยังมีอะไรให้น่าสนใจอีกตั้งเยอะ
แล้วมีสาขาอะไรบ้างเรียนอะไรบ้างคะพี่
พี่มีเวลาแค่ห้านาทีนะ ตั้งใจฟัง เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังแค่รอบเดียว คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ก็จะมีอยู่หกสาขา มาเริ่มที่สาขาแรกกันเลย สาขาวิศวกรรมพลังงาน ก็จะแบ่งเป็นสองแขนง จะมีแขนงวิชาเทคโนโลยีพลังงาน จะเรียนด้านเทคโนโลยีและการผลิตพลังงานทดแทน พลังงานทางเลือก และการอนุรักษ์พลังงาน เช่นพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานชีวมวล ระบบสะสมพลังงาน อีกแขนงหนึ่งก็คือ แขนงวิชาโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ ก็คือจะเรียนด้านการจัดการใช้พลังงานไฟฟ้า การควบคุม การผลิต ส่งจ่ายพลังงานไฟฟ้าด้วยระบบควบคุมอัตโนมัติ แล้วก็ระบบพลังงานไฟฟ้าอัจฉริยะ จบมาก็จะทำงานเกี่ยวกับวิศวกร นักวิชาการ ผู้ตรวจวัดและวิเคราะห์ด้านพลังงาน ผู้ตรวจสอบพลังงาน หรือว่าจะเป็นผู้ดูแลด้านพลังงานก็ได้ สาขาที่สอง สาขาวิศวกรรมโลจิสติกส์ ก็จะเรียนเกี่ยวกับหลักการและก็ทฤษฎีด้านวิศวกรรมโลจิสติกส์นำมาประยุกต์ใช้ในการวางแผน และแก้ปัญหาในกิจกรรมด้านวิศวกรรมโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน ไม่ว่าจะเป็นการวางแผน ควบคุมการผลิต การจัดการคลังสินค้า การจัดการการขนส่งกระจายสินค้าจนถึงมือผู้บริโภค รวมทั้งใช้ข้อมูลและเทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆ มาช่วยในการวิเคราะห์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน จบมาก็จะเป็นวิศวกรในภาครัฐหรือเอกชน เจ้าหน้าที่ในหน่วยงานหรือบริษัทต่างๆ หรือแม้แต่จะเป็นผู้ประกอบการด้านโลจิสติกส์ก็ได้นะ เฮ้ยเฮ้ยฟังอยู่ไหมเนี่ย
ฟังอยู่ดิพี่
โอเค สาขาที่สาม สาขาวิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมการก่อสร้าง ก็จะเรียนเกี่ยวกับการวิเคราะห์การออกแบบและเทคโนโลยีการก่อสร้างอาคารสมัยใหม่ วิธีและเทคนิคการก่อสร้างอาคารสิ่งปลูกสร้าง รวมไปถึงการทำงานสำรวจ การประมาณราคา บริหารงาน และระบบขนส่ง การเลือกใช้และทดสอบวัสดุในงานก่อสร้าง จบมาก็จะทำงานเกี่ยวกับนักสร้างแบบจำลองสารสนเทศอาคาร รับราชการตำแหน่งนายช่างโยธา ช่างเขียนแบบก่อสร้าง ช่างสำรวจ ผู้คุมงานก่อสร้าง ผู้รับเหมา หรือจะเป็นเจ้าของกิจการขายวัสดุก่อสร้าง สาขาที่สี่ สาขาวิชาเทคโนโลยีสถาปัตยกรรม จะเรียนเกี่ยวกับการออกแบบ การเขียนแบบด้านสถาปัตยกรรมและงานก่อสร้าง การประมาณราคาเพื่อรีโนเวท การสร้างแบบจำลองสถาปัตยกรรมสามมิติ วิเคราะห์สภาพแวดล้อม ความรู้พื้นฐานในการประกอบธุรกิจงานด้านสถาปัตยกรรม จบมาก็จะทำงานเกี่ยวกับนักเขียนแบบสถาปัตยกรรม งานสถาปัตยกรรมสามมิติ นักเขียนแบบโปรแกรมบิม แล้วก็ประกอบธุรกิจด้านงานวัสดุก่อสร้างก็ยังได้นะ สาขาที่ห้า สาขานวัตกรรมการออกแบบ ก็จะเรียนเกี่ยวกับการออกแบบผลิตภัณฑ์ ออกแบบเฟอร์นิเจอร์ ออกแบบบรรจุภัณฑ์ ออกแบบชุดแฟชั่นและเครื่องประดับ ออกแบบผลิตภัณฑ์ในครัวเรือน และผลิตภัณฑ์ในภาคอุตสาหกรรม โดยใช้ความคิดสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาสังคม เน้นการใช้งานจากวัสดุในท้องถิ่น และการปฏิบัติงานจริง จบมาก็จะทำงานเกี่ยวกับนักออกแบบเฟอร์นิเจอร์ นักออกแบบแฟชั่น หรือจะเป็น graphic designer ก็ได้นะ สาขาสุดท้าย สาขาวิชาอุตสาหกรรมศิลป์ จะเรียนเกี่ยวกับงานออกแบบเขียนแบบผลิตภัณฑ์ ด้านช่างสถาปัตยกรรม งานช่าง ขัดตะไบ การเชื่อมเหล็ก การเชื่อมเหล็กด้วยแก๊ส การเชื่อมบัดกรี งานคอมพิวเตอร์สำหรับจัดทำสื่อการสอน การผลิตแผนการสอนรายวิชาด้านช่างอุตสาหกรรม เออ จบมาก็จะได้วุฒิครุศาสตร์บัณฑิตด้วยนะ จะทำงานเกี่ยวกับครูผู้สอนในกลุ่มสาระวิชา ด้านการงานพื้นฐานอาชีพ ครูผู้สอนในกลุ่มวิชาช่างอุตสาหกรรม นักพัฒนาสื่อการเรียนทางการศึกษา ด้านช่างอุตสาหกรรม ในคณะก็จะมีสาขาประมาณนี้แหละ ผู้หญิงเรียนได้ สบายมาก อุ้ย หายไปไหนแล้ววะ
หนูอยู่นี่ หนูไปสมัครมาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่
ไวจังวะ